ไหนว่าเขาโรงเรียนอะไรพ่อไหนไหน
เชื่อ อยู่ไหน
เอามาเข้าโรงเรียนตอนนี้นะครับถ้าว่าเข้าโรงเรียนกับพ่อโรงเรียนจักกันเนี่ย
หลวงพ่อพระใส
เข้าโรงเรียนย้อนยุคนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่าน ขอเชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านอ้าวมา นะท่านที่เดินทางมาแล้วก็ มาเด้อมารวมบุญความกุศลน้ำกัน นะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา นะต่อยอดกฐินพระราชทาน
นี่กำลัง ไหว้พระถัง
กับทางมสว
ว้าว
สถาบันการศึกษา นะ ระดับ ต้นของเมืองไทยเนี่ยสถาบันการศึกษา ท่านมีอธิการบดีเป็นประมุขเป็นประธานนำคณะคณาจารย์นิสิตนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ทางไปเราก็ก่อนก็ถวายพระ พระราชทาน
ไม่รู้ ถ้าจะใช่มั้ง ถ้าจะใช่
หลวงพ่อพระใส นะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานนะเพราะว่าจะเป็นท่านศรียมุดรหนองคายก็ได้สกลนะท่านเดินทางมาโซนนี้
จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ท่านเดินทางมาโซนนี้ท่านก็จะได้มากราบขอพรองค์หลวงพ่อพระใสก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งอีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ในห่วงระยะเวลานะในห่วงระยะเวลา รีรอไม่รีรอเลยนะครับวันนี้
เชื่อเยอะหลวงพ่อพระไสยเชิญท้าวเวสสุวรรณ
16 นาฬิกา 16 นาฬิกาคือกี่โมงเย็นแต่ตอนนี้อีกสักครู่เศรษฐีใหญ่จะเกิดขึ้นแน่ในประเทศไทยและเมืองหนองคายนี่แหละนะเพราะว่าต้องขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
สาธุ บริจาคหลวงพ่อ
นะพระ ลอตเตอรี่นะร้านลอตเตอรี่หน้าวัดเนี่ยคณะทีมขายลอตเตอรี่ทั้งหลาย
รู้สึกว่า
นะท่านได้ตั้ง
สวยงามมากที่สุดเลย
เป็นเจ้าภาพโรงทานนะมาเจ้าภาพโรงทานนะถวายแด่องค์หลวงพ่อพระไสยในงานกฐินพระราชทานนะทางวัดโพชัยก็ได้ออกใบอนุโมทนาบัตรนะบางคนบางท่านอยากจะได้ใบอนุโมทนาบัตรท่านก็แจ้งความจำนงกับหลวงพี่พี่เนนได้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพแล้วก็ ตอนอีกไม่นานเกินรอนะเราก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้ได้รับนะการประสานจากท่านผู้ในการเฉลียวสรสิทธิ์ท่านก็จะได้
น้ำบ่อ
เป็นตัวแทนของลูกๆนะครับของประตูเทพวิทยาคารนำ กองกฐินนะของประตูเทพวิทยาคารมาสมทบนะมาถวายกับวัดโพชัยว่าบ้านเขาเอิ้นว่ามาต่อยอดนะต่อยอดในนามประตูเทพวิทยาคารต่อยอดกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับคุณพ่อคุณแม่และก็ร่วมทำบุญ ในนามลูกหลานหลวงพ่อพระไสย ร่วมทำบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิรคุณที่ท่านจะได้นำกองกฐินไปทอดถวาย
ว้าว
ที่วัดพันธวิชาจังหวัดอำนาจเจริญบ้านเกิดเมืองนอนของพระเดชพระคุณ
ปั่น
ดังนั้นวันนี้ท่านเดินทางมาแล้วนะครับนะท่านเดินทางมาแล้วไม่ต้องรีรอนะนอกจากท่านได้กราบได้ไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยท่านได้กราบได้ไหว้ขององค์ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาแล้วนะครับทางวัดโพชัยยังมีกองกลกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ทำบุญทำกุศลในห้วงเทศกาลกฐินนะกฐินกาลนะในช่วงเทศกาลกฐินนะครับดังนั้นก็ขอเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ท่านเดินทางมาถึงแล้วท่านมากราบมาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อพระไสย
โอ้ แก่แล้ว
นะ ท่านมากราบมาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยมาน้อมจิตน้อมใจตั้งจิตตั้งใจเดินทางมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน
แก่
นะ
เดินทางมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน
บางคนบอกว่าตั้งใจไม่ได้บ้านแต่ว่าหอดในวัดโพธิ์ชัยวัดศรีธาตุบริทักจอยนะครับนะก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเชิญนะครับตอนนี้บ่ายคอยมาแล้วกับเจ้าหน้าที่ก็ได้เทวงเคราะห์อาทิแดดแน่น้อยได้ขนาดนั้น
มีตะขาบ
อาทิแดดแน่น้อยได้นะแม่ชิม แม่ชิม ครับแม่ชิม ก็ขอเชิญครับคุณพ่อคุณแม่ที่รักและก็ที่เดินทางมาแล้ว มากราบมาไหว้ขอพรองค์หลวงพ่อพระไสย
ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับเดี๋ยวต้อง
มาน้อมจิตน้อมใจตั้งจิตตั้งใจไปมองในเขา
ไป ทอดเสด็จ
ตั้งใจเขา
มีวัตถุมงคลวัดโพชัย
เอาเรื่อง โอ้
หลวงพ่อพระไสย
เอาเชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่รักและเคารพวันนี้ท่านเดินทางโอ้
ที่ หนองคาย บูชาวัตถุมงคลและพระสงฆ์
มาแล้วเพราะพราหมณ์ผู้ใจบุญใจกุศลนะพราหมณ์ใจบุญใจกุศลเพราะพราหมณ์ประภัยบุษารเมืองพญานาคานาคดอน เมืองสกลนครนะพ่อภัยประภัยบุษาร นะพ่อพราหมณ์จากเมืองสกลนครนะครับคุณพ่อคุณแม่อยากใส่การใส่งานพ่อพราหมณ์นะฝีปากเอกนะครับสวดมนต์ เอาเสาลงหลุมขึ้นบ้านไหม
น้ำส้ม
นะขึ้นบ้านไหมเสาลงหลุมติดต่อไปไหนครับคุณพ่อประภัยบุตรสารนะครับพ่อพราหมณ์ประภัยบุตรสารนะวันนี้ท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับนะมาเป็นโฆษกพิธีกรผู้ที่มากด้วยความรู้ความสามารถนะครับบวกกับท่านคุณครูกฤษณะพงศ์วิวาสุขจากโรงเรียนน้ำสวยวิทยานะครับอีกสักครู่ไม่นานเกินรอนะครับท่านก็จะได้
โรงทาน ขอบคุณครับ
มาอยู่หนองคายวิทยาคารและมาอยู่ปทุมเทพวิทยาคาร ขอบคุณลงหนาด้วยนะเลย เดี๋ยวผู้ขายแล้วผู้ขายไปบ้าน
ขอบคุณครับ
ขอเชิญเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญครับท่านที่จะเดินทางกลับนะครับ ท่านที่จะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะบารมีขององค์หลวงพ่อพระไสยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่เย็นเป็นสุข
แค่8 กิโลวันนี้ แกกลับไปโคราชแล้วแกกลับมารับยายหมอนได้
ไม่สมดีได้ลุง
หืม
แถมเดินกลับไปขอเกลือเขาอีก
อืม เฉียดฟัน
เป็นไง
ไม่เฉียดฟันเลย
เอาไว้ให้ลูกใคร
อือหือ โอ้ สร้อย ทองคำขาว
อย่านวดอย่าท่าอย่ามองอย่าดมเด้อครับ
อย่านวดอย่าท้าอย่ามองอย่าดมเอาบออย่านวดอย่าท้าอย่ามองอย่าดม เพียงอ่ะ มีอยู่ อย่านวดอย่าท้าอย่ามองอย่าดม
ไปดมไปนวดก็มีครับ น้ำมันเหลืองยาหม่องยาดม
หวาน 108 นี่
เม็ดละ20 บาทครับพระเจ้าหาพระองค์
อันนี้ยังมา
เสร็จละ300วะ น้ำมันนวดน้ำมันเหลืองสเปรย์นวดคลายเส้น นี่ครับปวดเมื่อยก็ต้องสเปรย์ มาหันหลังแม่
โอ้ฉีดหลังที่บ่
ถ้าพี่ บ่ซื้อก็ยากเลย
โอ้พอแล้ว
อยากได้คนมาซื้อเอา
ใช่ที่บติดหลังเพื่อติ
สเปรย์นวดสูตรนักกีฬาไม่เหนียวไม่ติดผ้าขาวสูตรเย็นหัวไรแม่
บ่เอาบ่เอา
ซื้อมาซื้อกับผ้าเลย
ซื้อบ่ซื้อก็ทา
อยากได้ค่อยซื้อเอาราคา100ดีกว่าซื้ออย่างอื่น เจ็บหัวเข่าขาเป็นตะคริวขาปั้นข้อตกหมอน
เนี่ยดิ
ปวดตรงไหนเมื่อยตรงไหนฉีดพ่นไปเลย
พฤกษ์อัมพาต ขวดเท่าไหร่สิ
100เดียวครับ
100เดียว
แม่น
โอ้
ดีกว่าเฮาซื้ออย่างอื่น
สิมีตังค์ให้บ่นี่100เดียวก็ลอง100เดียวที่เอา
สูตรเย็น มาจากจังหวัดใดพอ
ชลบุรีพุ่นแล้ว อยู่ชลบุรี โอ้ครับผมครับ
ครับผม
ไปเขาขึ้นรถกันแล้วเฮ้ย เขาบอกขึ้นรถกันเกี้ยงกันดิ ใจ หายังอ่ะ
นี่คืออย่าง โอ้ซื้ออยู่ที่ใจไว้นี่หมด
แม่น
เฮ้ทอนตังหน่อย
นั่นตังค์ตรงนี้อีก
เจ๊ป่าแล้วไม่ท่าไปใส่ล่ะ
ว่าอยู่บ้านน่ะเด็กคนหุ่นเต็มอยู่
เจ๊ป่าตรงนั้น
150เอาเจ้าถือไว้ไหม
นี่ มาดูก่อน นี่เหรอ
มี
10 บาทมันคงมีทอนบ้าง
แบบนี้เลย
ฮะ
ไม่หรอกเพิ่นได้แล้ว
ป่ะ เถอะ กำลังว่าที่ซื้อทอง กำลังซื้อทองอยู่ ซื้อทองคำ ว่า
อันนี้นี่มันถ่ายได้เลยใช่ไหมถ่ายทอดได้เลยใช่ไหม
ขายได้เลยเนี่ย